สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม พ้อกันนี่ครับมื้อนี้ วันที่สี่สิงหาครับ เวลาประมาณเก้าโมงเช้าครับตอนนี้ เกือบเกือบเก้าโมงเช้าแล้วครับ มารีวิว ข้าว กขหกหนึ่งครับอยู่นาทามครับพี่น้อง หลังจากที่หว่านปุ๋ยได้ประมาณ สองอาทิตย์กว่าครับสองอาทิตย์ก็อาทิตย์ที่แล้วก็ได้เอามาเสริมอยู่บางหม่องครับหม่องมันบ่บ่ทันขึ้นแรง ก็ได้ ว่าสิถ่ายครับ ฝนตกไล่ครับมื้อนั้นมื้อวันจันทร์นะครับมื้อวันหยุดชดเชย ตกบักอย่างแรงเลยครับพี่น้องตกแบบ มืดเลยแบบแนมบ่เห็นต้นไม้เลยครับขาวเลย กำลังหว่านปุ๋ยเกือบบ่แล้วครับ หน้านี้แหละครับหน้าข้าวกขหกหนึ่ง อันนี้ก็มาอัปเดต บรรยากาศ ทางทามครับพี่น้องนี่ครับ เขาเจ้าเกี่ยวไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับตัวนี้ก็เป็นกขหกหนึ่งเหมือนกันครับ เจ้าของ เพิ่นก็ตัดหญ้าให้งัวอยู่ครับ เสียงเครื่องตืดตืดอยู่ ย่างพาเลาะเอาครับมื้อนี้ สิได้เกี่ยวนำเขาบ่ดอกครับย้านน้ำมาก่อนอยู่นี่ เพราะว่ามัน จุดเสี่ยงนำครับมันเป็นบรรยากาศแบบมันเสี่ยงๆนะเหมือนจะมีคันมีพายุเข้ามาอีกนะบ่รอดแท้ครับตอนนี้น้ำมูลยังบ่ทันขึ้นซื่อๆดอกครับ น้ำมูล ยังบ่ทันรับน้ำจากโคราชจากบุรีรัมย์ปานใดครับทางสุรินทร์ก็เลยแห้งอยู่ครับน้ำมูลยังบ่ทันหลายปานใด โอ้เห็ดอิหยังนี่ เห็ดเมา
เห็ดหยังน้อเห็ด เห็ดเมาเห็ดเมา
อันนี้ก็จะเป็นกขหกหนึ่งครับ ฝั่งฝั่งนี้ซ้ายมือนี่จะเป็นกขสิบห้าครับ ข้าวกขสิบห้า ใส่ปุ๋ยไปไล่ๆกันครับ ประมาณสองสัปดาห์ครับ ของผมก็ใส่ สองสัปดาห์ครับแต่ตัวนี้เป็นข้าวหกหนึ่ง หกหนึ่งจะเป็นเตี้ยมันจะเตี้ยใบจะตั้งสั้น กอจะใหญ่ครับถ้าแตกกอดีๆกอใหญ่ แต่ว่าเบิ่งก่อนมันสิถอกทันน้ำมาบ่ครับนี่ พอบ่ก็สิเตรียมตัวกลับเรือนแล้วมั้ง นะเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังให้งัว สิได้ตามกันไปล่ะครับเพราะว่าเขามาเบิ่งรีวิวให้เบิ่งซื่อๆความเคลื่อนไหว ความเปลี่ยนแปลง โอ้ยหญ้าไหมครับพี่น้อง ข้างกันแท้บ่ได้ตัดออกจักเทื่อ ฝั่งซ้ายมือเขาเจ้าปีนี้เปลี่ยนคนเฮ็ดนะครับ เป็นนา เป็นนา นาประมาณนาเช่าครับ เจ้าของเพิ่น บ่ได้ว่างบ่ค่อยได้มีเวลาว่างมาเฮ็ดเพิ่นก็เลยปล่อยให้ เขาเจ้ามาเช่าเฮ็ดครับ คือว่างามของเพิ่นอยู่ครับปีนี้ ปีที่แล้วบ่ปานใดเลยปีที่แล้ว เปลี่ยนเจ้าใหม่เฮ็ดครับตัวนี้ กขสิบห้าขึ้นว่ามันสิรอดบ่นี่ครับคันน้ำแกงมานี่บ่เหลือเด้อครับเน่า เสียอย่างเดียวเลยแหละ งามอย่างคักงามของเพิ่นอยู่ใส่ปุ๋ยใหม่ๆนำ ใบตั้งสวยมาก มาฟังทางของผมครับบัดนี้ หญ้าอย่างหลาย ข้าวก็ขึ้น บ่ค่อยเสมอกันนะครับแต่ว่าเวลามันถอกมันออกฮวงนะครับบัดนี้ บ่พร้อมกันเด้ครับเพราะว่า อายุข้าวมันนับตามมื้อครับตัวนี้ข้าวหกสิบเอ็ดนี่มันจะเป็น เก้าสิบวัน ตัวละปุ่นบางอันที่มันเกิดก่อนครับมันออกฮวงล่ะ อีกซุ่มกลางๆกำลังตั้งท้อง บัดนี้ซุ่มเกิดทีหลังกำลังแตกกอ สามรุ่นนะครับอยู่นี่สามรุ่น สามรุ่นสี่รุ่นพุ่นแล้วคือ จักสิรอจั่งใดรอจังหวะให้มันออกฮวงอย่าติดเขียวหลายติบัดนี้เขาก็สิติติบัดนี้ครับพี่น้อง ติดเขียวหลายก็ กดราคาอีกแล้วแม่นบ่ครับ เพราะว่าข้าวมันถอกบ่พร้อมกัน เนี่ยซุ่ม ซุ่มอีกซุ่มหนึ่งเห็นบ่ครับออกฮวงแล้วนี่ นี่ ออกฮวงแล้วเด้ ออกฮวงแล้วซุ่มเกิดก่อนครับนี่ ท้องกำลังโผล่ก็มี อยากอยากใส่กข สิบห้าอยู่ครับเพราะว่าเขา ดินท่ามันมักข้าวข้าวมะลิครับมะลิหนึ่งร้อยห้ากับมะลิสิบกขสิบห้า มันมักข้าวประเภทนี้ครับ เขาเจ้าใส่จะงามทุกคนเลยครับแต่ว่า ย้านบ่ทันน้ำก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงครับ คันบ่มีน้ำแกงก็ดีไปคันมีน้ำแกงนี่ก็ ก็ต้องถิ้มอย่างเดียวครับ มัน เกี่ยวบ่ได้อยู่แล้วมันเน่าก่อน บางเทื่อกำลังตั้งท้องจั่งซี้ครับช่วงเดือนประมาณเดือนพฤศ เอ้ยเดือน กันยา ฮวงกำลังสิโผล่จั่งซี้นะครับน้ำมา แช่ ฮวงก็เน่าเลยครับบัดนี้ น้ำน้ำยังบ่ทันได้ใส่น้ำนม เน่าก่อน นี่คือเหตุผลเป็นหยังจั่งหลายคนเขาเจ้าเปลี่ยนมาใส่ข้าวนาปรังแทน อายุมันสั้นแล้วมันเลยเกี่ยวเร็ว เวลาน้ำแกงมาเขาก็บ่เสียดายเพราะว่ามันเขาได้เกี่ยวไปแล้ว นี่ว่าฮวง ฮวงบางอันก็โผล่ล่ะ แต่ว่ากอแต่กอใหญ่ใหญ่ดีครับปีนี้ ข้าวมันห่าง ข้าวมันห่างแรง หว่านดินมันแห้งครับ มันขึ้นบ่ค่อยดี แต่ว่าความเขียวความหยังนี่อยู่ดนอยู่ครับ หว่านปุ๋ยได้สองอาทิตย์ละ ก็ยังมีข้าวกับปีกายอยู่ครับ ปีกายนี่มีแต่หญ้า ครับรีวิว ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาครับ เดี๋ยวช่วงเกี่ยวแล้วก็สิประมาณพุ่นแหล้วคันน้ำแกงลงคันมีได้ครับคันมีคันบ่มีน้ำแกงก็สิประมาณเดือน ตุลาก็สิได้มาปั่นครับ ประมาณกลางๆเดือนตุลาครับ มาปั่นเฟืองไว้ครับ ปั่นปั่นให้มันหมอบลง แล้วก็เตรียม หว่านนาปรังต่อครับ ถ้าเฮ็ดนะครับ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีทุนทรัพย์ก็อาจสิ บ่ได้เฮ็ดครับ หรือบ่ซั้นก็เฮ็ดก็เฮ็ดงานเดียวครับ งานนี้หกไร่นี่ครับ หกไร่นี่คันเฮ็ดดีๆเฮ็ดเต็มที่มีน้ำมีหยังบ่ บ่แล้งบ่ บ่ขาดน้ำจักเทื่อครับหกไร่คันมันเฮ็ดได้เต็มที่นะครับ มันก็ได้อยู่ห้าหกตันครับข้าวกขหกหนึ่ง มันเป็นข้าวหนักอยู่แล้วเนาะ อยากเสียดายพื้นที่นำล่ะครับอยากเฮ็ดไว้อยู่ ถ้ามันถึงหน้าแล้งก็สิได้มาดันดินครับหม้องสูงๆพู้นครับโซนพู้นครับ โซนกกกฐินณรงค์สี่ห้าต้นพู้นครับ ดันลงมาพี้ครับ ดันลงมานี่ หม้องนี้มันต่ำ น้ำเพียงหัวเข่าพู้นเด้ครับนี่ทางนี้ บัดข้างบนบ่มีน้ำเลยครับทางเทิงมัน บ่มีเลย เฮ็ดให้ข้าวแถวนี้ หม้องน้ำหลายๆมันอยากมันอยากตายครับเพราะว่ามันแช่โดน บัดหม้องแห้งๆนั่น ว่าแต่น้ำซึมถึงจักหน่อยแตกกออย่างดีเลยครับ เบิ่งฮวงติครับฮวงอย่างใหญ่เลยครับแต่เสียดาย ออกบ่ส่ำกัน อันนี้มันเป็นข้าวข้าวเหี่ยเนาะที่มันเกี่ยวตั้งแต่ เมษาคือช่วงใดผม เมษาครับข้าวเหี่ยเด้ครับนี่ข้าวมันตก บัดนี้รถมันปั่นบ่ถูก ต้นมันเกิดไว้แล้วล่ะเกิดไว้ช่วงมัน ที่มาปั่นหว่านนั่นล่ะ ปั่นปั่นถูกอยู่มันก็บ่ตายมันก็ขึ้นมาใหม่ บางต้นผมก็บ่อยากปั่นถูกมันน่ะนะ ก็เลยปล่อยเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดครับโอ้ยเตี้ยกอบักอย่างงาม ฮวงบักอย่างใหญ่ ตั้งใจตั้งใจเลยนะครับตั้งใจว่าสิ รอเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็นจั่งใดมันสิฮวงงามบ่ งามของมันอีหลีครับเพราะว่าตัวสิจ่งไว้ครับมันตัวมันเกิดก่อนนะ มีแต่ฮวงใหญ่ๆถ้ามันได้จั่งซี้เบิดนานะโอ้ย หลับเละเลยครับ ท่วมเลยกำไรปีนี้ เบิ่งครับฮวงมีแต่ฮวงใหญ่ๆบัดโตขึ้นมาใหม่นี่แหละผมสิรอเบิ่งนี่มันสิเป็นจั่งซี้บ่นี่ แต่เสียดายซุมนี้ครับก็สิเสร็จนกแล้วครับ นกแล้วสิกิน นกกระปีดนะครับ กับนกกระจาบ นกกระจอกมันนั่นแหล้วครับ เสร็จนกแล้วครับ ว่าดีนี่เขา ว่าแต่มันได้เขาน้ำนมจักหน่อยก่อนนี่มันก็เริ่มลงกินแล้ว ปริมาณมัน บ่หลายเด้ มันเป็นห่วงห่างๆ มันก็สิลุ่มกินแป๊บเดียวก็เบิดแล้วครับ แต่กอใหญ่ดีอยู่เด้อครับ มีแต่กอใหญ่ๆ เขามันห่างแฮง กอใหญ่บัดนี้กำลังสิอัน อีกสักประมาณสักสองอาทิตย์ครับ ก็จะได้เอาปุ๋ยรอบสองมาเล็งเล็งเล็งน้ำนมเล็งเล็งห่วงแล้วครับ ตัวมันโผล่ไปก็ปล่อยมันไปครับ ตัวมันโผล่มันเป็นมันเป็นเขาเก่า เบิ่งตัวใหม่เอาครับ แต่กอใหญ่กว่าเขา หอมมะลิเพิ่นเด้ครับนี่ กอใหญ่แฮงบางกอนี่สามสิบต้นก็มี แต่ว่าเสียดายซุ่มที่มันออกก่อนนี่แหล้วครับนี่ มันได้ปุ๋ยดีเด้หว่าน หว่านปุ๋ยสองรอบแล้วครับนี่ รอบแรกใส่สองเทื่อ เทื่อที่สองประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วครับนี่ แล้วก็ทิ้งช่วงไว้เลยบัดนี้ก็รอมาใส่ รอมาใส่ตอน ประมาณอีกจักสองอาทิตย์ครับหลังวันแม่มันนะครับ เพราะว่าจะให้มันออกรวงในช่วงประมาณ น่าจะ กลางๆเดือนกันยาครับก็น่าจะได้เกี่ยวครับ อีกประมาณสามสิบสี่สิบมื้อสามสิบกว่ามื้อครับ น่าเสียดายแฮงครับข้าวที่มันบ่ตาย ที่รถปั่นบ่ถือมันขึ้นมา มีแต่ห่วงใหญ่เลย มองมองได้กอใหญ่แฮงคักเลยครับโอ้ยแต่เหลือใจ กอหนึ่งนี่ประมาณสิเป็น สิบต้นสิบกว่าต้นนะครับกอหนึ่งกอหนึ่ง พูนครับมุมพุ่นผมจงไว้มุมพุ่น แห่งหลายเลยครับมุมพุ่น มุมเลาะหนทาง ตั้งใจบ่ปั่นเลยครับเพราะว่ามันเกิดหนาแฮงหม้องนั้นมันเป็นหม้องรถเกี่ยวจอดนำเป็นหม้องรถเกี่ยวจอดเอาเขาลงเอาเขาใส่รถนะครับ บัดมันก็ลงมากองกันหลายมันก็เกิดเกิดหลาย เดี๋ยวจะให้เบิ่งพี่น้อง หม้องมุมๆที่ผมจงไว้ พอบอกว่าลองจงไว้เบิ่งจงไว้เบิ่งอย่าเพิ่งไปปั่นมันเด้อเพิ่นว่า เพื่อมัน เบิ่งห่วงมัน อันนี้ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับฝั่งนี้ เกี่ยวไปแล้วเพิ่นให้มาเอาเฟืองไปให้งัวอยู่ครับ บ่มีเวลาบ่มีแนวขนนำ รถปิกอัพมันมายากครับรถไถก็ รถไถอันเทรลเลอร์ขับบ่เป็น มันเป็นรุ่นเก่ามันแข็ง ขับยาก เอารถไถใหญ่แล้วสิซื้อซาเล้งมาพ่วงเอาเทรลเลอร์มาพ่วงเอา อันนี้ก็อยู่ริมหนองกระถอแล้วครับนี่ข้าวเหนียว อันนี้ก็ อีกน่าจะบ่ถึงยี่สิบมื้อก็ได้เกี่ยวตัวริมหนองหนองหูครับ ถอกหลายคนแล้วครับนี่ออกห่วงหลายแฮง รอจังหวะอย่างเดียวคือรอ ไม่ให้น้ำขึ้นมากกว่านี้ครับ นี่ครับพี่น้อง เหลือใจห่วงบ่ ซุ่มที่มันเกิดก่อน เกิดขึ้นเองนะครับเขาเหีย เขาเหียจากรถเกี่ยว ถ้าเหลือใจห่วง ตัวนี้ใส่ปุ๋ยจะเป็นนกปากงางเลยครับนี่ ยี่สิบซีซีกับยูเรียครับ ยูเรียก็เป็นนกปากงางเหมือนกันครับ รอรอบรอบสองน่าจะเป็นปุ๋ยธรรมดาครับปุ๋ยเร่งฮวงธรรมดา ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเลยนะครับขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่ง ขอให้มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรง มีโชคมีลาภ โชคให้มานำกันทุกคนทุกคนครับ ที่เข้ามาเบิ่งให้กำลังใจคนเฮ็ดคลิปครับผม ชีวิตชาวไร่ชาวนาบ้านเราก็มีส่ำนี้แหละครับอยู่กับไร่กับนาอยู่ตลอด มี รีวิวอัปเดตความเปลี่ยนแปลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง ก็เพื่อ ได้เบิ่งของเจ้าของนำครับให้พี่น้องได้เบิ่งนำครับ ขอบคุณ หลายๆครับสวัสดีครับ